เหวี่ยงดีที่สุดแล้วครับไม่ต้องตกใจ
อืม
ผมเหวี่ยงขวาสุดก่อนนะครับ
อ้ายมันตรงนั้นมัน
นี่เดี๋ยวอึ๊บไม่โดนเออสบาย โอ้เห็นไหมครับ โอ้ สวยงาม
โอเค
คาเฟ่นั้นไปทางไหนอะ คาเฟ่ที่เขาแนะนำ สวยงาม ภูเตงนะครับเราจะเดินทางไปเบรกที่ ภูเตง เป็นร้านกาแฟ ภูเตงพรหมคีรีครับ
เต็ง coffee
ครับ
คาเฟ่ coffee coffee
โอเค ภูเตง coffee หยุดให้บริการวันทุกวันพุธวันนี้วันพุธไหม
อันนี้วันศุกร์ค่ะ
สะพานลุงไข่เอียด
ร้อยสามสิบ นั่น
มา
กดอยู่ใช่ไหม
กดอยู่ครับ
ขึ้น
ขึ้นนะครับ
วืด
โอ้โห
อุยยา
โอ้โห
ขึ้นนี้
โอ้มีรถจอดนะครับโอ้โหสวยมาก
โอ้สวยจริง
จริงสวยจริง
โอ้
อ๋อพอขึ้นมาแล้วสวยครับภูเตง มีที่จอดรถเรียบร้อยครับมีที่จอดรถเรียบร้อย สวยงาม โอ้ลงทุนมาก ในที่จอดรถแล้วขึ้นมาชันนิดนึงก็สบายสบายครับอำเภอพรหมคีรีพรหมคีรี มาเบรกที่นี่ครับวันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สู่บาร์เลย
โอเคครับไป Coffee and Bistro จัดได้สวยงาม อยู่กลางหุบเขาครับ สวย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  สวย อเมริกาโน่ร้อนครับ
อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งแก้วนะคะ
อะไรนะลูก
อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งแก้วนะคะ
ครับผม มีคั่วเข้มคั่วอ่อนคั่วอะไรไหม
มีคั่วกลางค่ะ
โอกลางโอเคครับคั่วกลางครับผม
คั่วกลางนะคะได้เลย
ถ่ายรูปได้นะลูกนะ
ได้ค่ะ ด้านบนมีโต๊ะนั่งนะคะลูกค้า
มีอะไรนะลูก
ด้านบนมีโต๊ะนั่ง
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างบนได้ได้ได้ สวยจัง จัดได้สวยสวยมาก เดี๋ยวขึ้นข้างบน สวยงาม สวยงามมากครับ ภูเตง coffee and bistro นี่เป็นโซนข้างบนนะครับ เลื่อน โอ้โห สวยงาม ครับผม สวยงามครับ สวยจริง นี่เป็นชั้นสอง ชั้นหนึ่งก็สวย ชั้นบนก็สวยครับ สุดสวย สวยงาม รอบสามร้อยหกสิบองศาครับ สวยจริง สวยงาม สไลด์โอ้โห สุดสวยเบรกนี้ที่ภูเตง coffee and bistro พรหมคีรีครับ